โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาพบกับงานติดตั้งสินค้าอีกอย่างหนึ่งของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น มิตซูบิชิ ไทรทัน นะ อ่าโฉมแรกๆนะครับ วันนี้ ลูกค้าเรื่องจะมาเปลี่ยนในส่วนของตัวนี้ เบาะนั่งนะครับ แคปหลังใหม่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าที่ลูกค้าเลือกเป็นสินค้านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ จะเป็นลักษณะของงานสั่งตัดนะ สั่งตัดตรงรุ่นเลย นะครับ เลือกสีเลือกลายเลือกแบบได้นะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายแดงลาย วี ไอ พี โอเคครับ เดี๋ยว พาไปชมกันเมื่อติดตั้งแล้วออกมาเป็นยังไง และมีคุณสมบัติอย่างอื่นยังไงอีก โอเคครับ อ่ะโอเคครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เราเอาเบาะเดิมออกนะครับ แล้วก็ยกลงแล้วก็เปลี่ยนเข้าไปใหม่ นี่นะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้ว นี่นะฮะ ระบุรุ่นไททัน นะครับ ปิดขอบล่างนะ นี่ฮะดำด้ายแดงดูหรูขึ้นมาเลย แล้วคราวนี้ นะครับ คันนี้เบาะตัวนี้มีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือ เวลาเราจะหยิบอะไหล่เครื่องมือต่างๆ ใต้เบาะ นะครับ เบาะตัวนี้จะมีหู ซ่อนไว้ให้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องยกออกเราใช้แค่ยกดึง ขึ้นมาแค่นี้เองนี่นะฮะให้ดูมุมกว้างก่อน ยกดึงขึ้นมาเป็นแค่นี้ นะครับ แล้วก็ข้างหลัง อ่า เห็นไหมครับ แค่นี้เองอ่าพอด้านเสร็จแล้วเราก็เอาลงนี่นะครับ สะดวกสบายนะครับ ง่ายกว่าเดิม เบาะตัวนี้อย่างที่เห็นนะครับแตกต่างจากเดิมก็คือตัวนี้จะเสริมรองน่องด้วย นะครับสำหรับกระบะแคปนะครับ หรือกระบะสี่ประตูอยากได้แบบอย่างนี้ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะ เรามีรองรับหมดเลยนะครับ กับรถทุกรุ่น โอเคครับไว้เดี๋ยวข้างหน้าสินค้าจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวจะทำคลิปมานำเสนอให้อีกครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ